Logitech ซี สามหนึ่งศูนย์ กล้องเว็บแคมราคาสุดคุ้มแต่ใช้งานจะเป็นยังไงงั้น เรามารับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ชาวเพื่อน sd Tech ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง sd Tech Unbox วันนี้นะครับผมเราอยู่กับเจ้า ซี สามหนึ่งศูนย์ นะครับผมกล้องเว็บแคมจากทาง Logitech นะครับผมเป็นกล้องในราคาที่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าเหมาะสำหรับช่วงนี้มากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการประชุม การเรียนออนไลน์ หรือสตรีมเมอร์หน้าใหม่ก็ก็จะแนะนำนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะมาแกะกล่องก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับผมแล้วกดติดตามอ่ะแล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติ้งติ้งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่เราจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง sd Tech ของเรานะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยอ่ะเมื่อเราเปิดกล่องมาเราจะเจอกับกล้องเว็บแคมนะครับผมแล้วก็คู่มืออ่ะมาดูที่ตัวกล้องกันเลยนะครับผมอ่าตัวกล้องนะครับผมมีความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผม frame rate อยู่ที่ สามสิบ เฟรมนะครับผมระบบกล้องนะครับเป็นระบบแบบ fix focus ซึ่งเสียดายตรงนี้มากเลยนี่ถ้าเป็นระบบ auto focus นี่คือจะดีเลยคือดีเลย ในส่วนของไมค์นะครับผมตัวนี้จะเป็นไมค์ mono นะครับผมความกว้างของกล้องนะครับผมอยู่ที่ หกสิบ องศานะครับผมตัวสายนะครับผมตัวนี้จะยาว หนึ่งจุดห้า เมตร พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type A อ่ะถ้าเราสังเกตตรงนี้นะจะมีไฟแสดงสถานะของตัวกล้องว่าเราใช้งานหรือหรือไม่นะอ่าแล้วก็กล้องตัวนี้รองรับแพลตฟอร์มทั้งสองแพลตฟอร์มก็คือ Windows และ macOS และการรับประกันอีก สอง ปีจากกล้องตัวนี้ดีแนะนำแนะนำเรื่องประกัน ส่วนการใช้งานเป็นไงนั้น เราไปติดตามกันได้เลย โอเค เดี๋ยวเราเราจะเสียบเซตก่อนนะเอ๊ะเราใช้งานง่ายๆได้เลย แค่เราไว้ตรงนี้นะครับผมนี่อ่ะแล้วก็สาย ยู เอส บี เราก็เสียบตรงนี้ได้เลย เท่านี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้ว สะดวกจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับผมว่าไมค์คุณภาพเป็นไง กล้องเป็นไง โอเค มาหน้าจอเลย
ครับ นี่คือการ test กล้อง Logitech ซี สามหนึ่งศูนย์ นะครับผม เสียงที่ได้ยินภาพที่ได้เห็นมาจากกล้อง Logitech ซี สามหนึ่งศูนย์ นะครับผม เป็นไงกันบ้างเสียงโอเคไหมครับ อ่า ภาพคมคมชัดไหมอ่า ดูได้ตามนี้เลย test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาห้าอยู่นี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค
เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้ากล้องเว็บแคม ซี สามหนึ่งศูนย์ เสียดายนะ ถ้าเป็นระบบ auto focus เนี่ยคงจะดีไม่ใช่น้อย และอีกอย่างหนึ่งความคมชัดใน rate ราคาเนี่ยควรได้เป็น Full เอช ดี ได้แล้ว หลาย ๆ เจ้าหลาย ๆ แบรนด์นะจะทำได้ดีกว่า ก็ถือว่าเป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งสำหรับเจ้ากล้อง ซี สามหนึ่งศูนย์ นะครับอ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่เราจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง sd Tech และอย่าลืมไปกดติดตาม Facebook Fanpage ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย